สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Molly Healing Tears นะคะ วันนี้เฟิร์สก็จะมาทำคลิป random ในหัวข้อโอกาสดีๆที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณคือเรื่องอะไร อันดับแรกเรามาเช็คพลังงานของทุกๆคนกันค่ะว่า เป็นยังไงกันบ้าง พลังงานวันนี้ ขออนุญาตครูรู้ครูบาอาจารย์ประจำตัวของทุกๆคนที่เข้ามาดูนะคะ อืม <laughs> ความกรีดไพ่ พลังงานของทุกๆคนเป็นไงกันบ้าง ว้าว Three of Wands King of Swords Queen of Pentacles Three of Cups Nine of Swords The Magician ว้าว Four of Pentacles Justice ว้าว Six of Wands แล้วก็ The Empress โหย พลังงานดีมากๆนะคะ เหมือนแบบตอนเนี้ย อ่ะ เดี๋ยวเฟิร์สพูดตัวตนก่อนเนาะ มี มีแบบความ The Empress The Magician King of Swords Queen of Pentacles หลายๆคนเป็น Perfectionist อืม มีความเป็นผู้นำ มีความแบบเป็นผู้ใหญ่ อืม หลักๆแล้วที่เห็นคือมีความเป็นผู้นำ มีความมั่นคงในระดับหนึ่งเลย นะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าในช่วงเนี้ยเหมือนยังมี เอ่อ ความที่นอนไม่หลับไหม มีสภาวะหรือความเครียดคิดมากอะไรบ้างไหมนะคะ แต่สุดท้ายแล้วคุณจะจัดการได้เนาะ ดูเหมือนแบบมี The Empress ขึ้นมา เป็นคนที่แบบมีเมตตาจิตสูงมาก บางคนแบบมีเขาเรียกอะไรอะ เข้าอกเข้าใจผู้อื่น มีความเป็นแม่สูงใดๆนะคะ แล้วก็เข้าใจอารมณ์ผู้อื่น อืม แล้วก็แบบเหมือนชอบเรื่องลี้ลับก็ได้ เออ ชอบสิ่งลี้ลับ เกี่ยวกับสิ่งลี้ลับอะ อืม แล้วก็ <coughs> ที่ชัดๆเลยคือ The Magician คุณเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุ เป็นคนที่เก่ง มีพรสวรรค์ คือความสามารถของคุณมันไม่มีที่สิ้นสุดอะ ถ้าสมมติว่าคุณต้องการจะทำอะไรอะไรเงี้ย อืม ก็คือแบบ ทำได้ ทำได้หมดทุกอย่าง อืม ขอแค่แบบได้เรียนรู้ได้ฝึกคือเป็นเลย บางคนแบบเข้าใจง่ายมากๆ เป็นนักวางแผน เป็นนักสื่อสาร อะไรก็ตามได้หมดเลย แล้วก็ แต่มีบาง energy เนาะที่แบบ เอ้ย บางทีก็ติดแบบความ perfect อะไรเงี้ย เออ ต้องวางแผน หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ เฟิร์สลืมบอก เอ่อ ธาตุและราศีเนาะ มีธาตุไฟ อ่ะ ครบทุกธาตุทุกราศีเลยค่ะทุกคน อืม เหมือนตอนนี้คุณแบบพร้อมที่จะ ผจญภัยไม่ว่าจะเป็น ภายในเนาะ ทำงานกับภายในตนเองแล้วก็ภายนอก เหมือนมีความที่แบบ พร้อมบู๊อะ พร้อมไฟอะ ไม่กลัวแล้วอะ แบบเนี่ยเห็นไหมผู้หญิงคนนี้ถือเซิร์ฟใช่ไหม ถือเซิร์ฟแล้วก็มองไปข้างหน้า ข้างหน้าก็คือเป็นทะเล คือแบบคลื่นลูกไหนมาฉันไม่กลัวแล้ว อืม ฉันพร้อมที่จะไฟ นะคะ แล้วก็เหมือนแบบถ้าใครที่ยังรอความยุติธรรมหรืออะไรก็ตามก่อนหน้านี้ เร็วๆนี้คุณจะได้รับคำตอบ จะได้รับความยุติธรรม อืม และในเรื่องของการเฉลิมฉลองหรืออาจจะเจอ อืม เขาเรียกอะไร กัลยาณมิตรก็ได้นะคะ เหมือนแบบคุณได้แบบอยู่ในกลุ่มเพื่อน อยู่ใน เอ่อ คอมมิตเมนต์ หรอ ไม่ใช่ คอมมูนิตี้ เออ เป็นกลุ่มที่แบบโอเคอะ เออ ที่เข้าใจกันนะคะ แล้วก็นำพากันไปสู่ความสำเร็จด้วย ในที่ที่คุณอยู่ในตอนนี้ หรือว่าเพื่อนที่แบบร่วม ร่วมเดินทางเส้นทางเดียวกับคุณอะ อืม แต่ว่าสิ่งที่ต้องแบบเคลียร์ในช่วงนี้ก็คือแบบอาจจะมีสภาวะที่นอนไม่หลับหรือความเครียดก็ได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เรามาดู กันว่า โอกาสอะไรนะคะ ที่จะเข้ามา โอกาสดีๆอะไรที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ ว้าว ชัดเจนมาก หนึ่งเหรียญค่ะ เงิน เงินมา ด้วยความที่แบบคุณเป็นคนที่เก่งอะเนาะ แบบ เป็นนักวางแผนจะทำอะไรคือจะแบบ คือถ้าก่อนหน้านี้เจอเรื่องอะไรมา คุณผ่านมาได้ปุ๊บคุณเก็บเรื่องนั้นอะมา พัฒนามาปรับปรุง เปลี่ยนจากปัญหาตรงนั้นอะมาเป็นปัญญา เออ แล้วเนี่ย คุณทำอะไรไม่รู้อะ หรืออาจจะได้โชคลาภก็ได้นะ มีโอกาสได้โชคได้ลาภนะ สิ้นเดือนนี้ สิ้นเดือนนี้ก็ลองดูนะคะ ติดใบสักใบ ลอตเตอรี่ใดๆ หรืออาจจะมีคนแบบมายื่นสิ่งของหรือมอบโอกาสให้ก็ได้ มันได้หมดเลยอะ หนึ่งเหรียญคือเลิศมาก อ่ะ เดี๋ยวมาดูสีว่า อะไรยังไง ชัดมากๆเลยอะ สิบไม้เท้า เด็กถือถ้วย อืม จริงเหรอ ห้าถ้วยเหรอคะ ขออนุญาตไพ่นะคะ โอกาสอะไร โอกาสอะไร ว้าว โอเค เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนแบบ ถ้าก่อนหน้านี้คุณมีความที่เหมือนแบกอะไร แบกความรู้สึกคนอื่น เอ่อ เหมือนเขา เฟิร์สจะพูดว่าอะไรดีอะ คิดแทนคนอื่น แบกความรู้สึกคนอื่น หรือแบกภาระอะไรต่างๆ ที่อาจจะไม่ใช่ของคุณ มันถึงเวลาที่จะต้องปลดสัมภาระ แล้วก็ลืมเรื่องราวในอดีต อืม ปล่อยวางอะไรที่เป็นอดีตไปแล้ว หรือสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้น หรืออะไรก็ตามอะค่ะ เพราะว่าอะอย่างเช่นเนี่ย ถ้วยนี้ใช่ไหม มันมีความที่ถ้วยล้มไปสามอัน แต่ก็ยังเหลืออีกสองถ้วยอะ ที่มันยังไปต่อได้ แล้วคือความสามารถของคุณอะ มัน มันไม่จบแค่เนี้ย มันเหมือนแบบตอนนี้คุณแบกอะไรไว้มากมายเนาะ จากที่เฟิร์สดูไพ่ อืม คือสิ่งที่ไพ่ขึ้นมาให้คุณทำตามสัญชาตญาณตัวเอง ทำตามความรู้สึกตัวเอง มันกำลังจะเกิดเรื่องดีๆ แล้วมันเนี่ยเหมือนแบบ เหมือนจิตวิญญาณภายในของคุณอะมันต้องการให้แบบ เขาเรียกอะไร ต้องการอิสรภาพ เออ ต้องการความเป็นอิสระ แล้วคิด เฟิร์สคิดว่าแบบ เหมือนถ้าคุณปลดเรื่องของความแบบเครียด คิดมากตรงนี้ได้ เหมือนแบบบางทีอะ เออ คิดไปมันก็จะยิ่งแบบ เป็นทุกข์เนาะ เป็นทุกข์เครียด หรือทำให้พลังงานคุณ drop ลง เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องเคลียร์เรื่องของความเครียด แล้วหาให้เจอว่าต้นตอของความเครียดเนี่ยมันคืออะไร มันคือเรื่องในอดีตหรือเปล่า อืม สุดท้ายแล้วคุณจะผ่านมันไปได้นะ อะไรที่แบกไว้อะ อะไรที่มันไม่จำเป็นต้องแบกเนาะ ก็วางลง มันถึงเวลาต้องวางเพื่อเปิดรับสิ่งดีๆ แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณยังมี energy ความแบบเศร้าโศกเสียใจ ยังแบบไม่รู้ว่าเนี่ยความเศร้ามัน มันมาจากไหน ถ้ามาในจาก มา ถ้ามาจากอดีตเนี่ย มันถึงเวลาที่ต้องปล่อยวางละ มันถึงเวลาที่ต้องเริ่มต้นใหม่ละ เพราะว่าเนี่ยชีวิตคุณอะ เพราะว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่คุณแบบปลดล็อกได้แล้วเริ่มต้นใหม่ ปล่อยให้จิตวิญญาณภายในเป็นอิสระ มันจะ ชีวิตมันจะดีขึ้น เผลอๆแบบจะมีโอกาสยื่นเข้ามา แต่เมื่อไหร่ที่คุณยังจมอยู่เนาะ ถ้ามัน มันยังมีความที่แบก แบกอะไรหนักๆ หนักๆ อะไรหลายๆอย่างไว้ หรือมีความเสียใจอะ ลองขุดเข้าไป ลองเข้าไปเชื่อมกับข้างใน เข้าไปให้ลึก แล้วก็แบบถามข้างในว่าแบบฉันยังติดเรื่องอะไร ถามตัวเองเนี่ยแหละค่ะ คุยกับตัวเองเยอะๆ อยู่กับภายใน ทำงานกับภายใน บางคนอาจจะใช้วิธีการนั่งสมาธิก็ได้ เฟิร์สแบบอยากแนะนำเลยเรื่องของการนั่งสมาธิ ถ้าเกิดใครแบบก่อนหน้านี้แบบห่างหายจากการนั่งสมาธิไป หรือไม่เคยนั่งสมาธิลองฝึก ตรงเนี้ยคุณจะแก้ไขปัญหาได้แบบดีมากขึ้น คือแบบ อ่ะ ถ้าถ้าเกิดว่าให้เล่าเป็นประสบการณ์ของเฟิร์สเนาะ อันนี้เฟิร์สจะอิงนิดนึงก็คือก่อนหน้านี้ ก่อนที่เฟิร์สจะมาอ่านไพ่อะไรเงี้ย เฟิร์สไม่ได้ เฟิร์สไม่ได้นั่งสมาธิเลย แบบ อ่ะ แต่ว่ามีแบบไปทำบุญ ชอบทำบุญ ชอบแบบให้ทาน สวดมนต์อะไรต่างๆนานา ก็เรื่อยๆ แต่ว่านั่งสมาธิไม่เคยเลย แต่พอมาปลดล็อกบางสิ่งบางอย่าง เหมือนเฟิร์สเริ่มเข้าเส้นทางใช่ไหม เส้นทางแบบสายจิตวิญญาณการตื่นรู้ว่าเฟิร์สลองมานั่งสมาธิ เราก็พยายามแบบเหมือนแบบเชื่อมต่อกับภายในอะ เหมือนแบบคุยกับตัวเองบ่อยๆ โฟกัสที่ตัวเอง ทุกอย่างมันเริ่มดีขึ้นอะ เหมือนเราได้เปลี่ยนจากข้างในอะ มันอาจจะเป็นเหมือนปมในอดีต หรือความเสียใจที่มันยังค้างคาอยู่ที่คุณไปปิด หรือกดทับมันไว้ หรืออะไรที่แบบมันไม่ใช่ของของคุณ ความรู้สึกของคุณ คุณไปแบกมันไว้อะค่ะเนี่ยมันถึงเวลาที่คุณจะเข้าไปปลดปล่อย เข้าไปเผชิญกับมัน ไม่หลีกหนี ไม่วิ่งหนีมันอีกต่อไป แล้วเนี่ยสิ่งดีๆมันกำลังจะเกิดขึ้น จะมีโอกาสดีๆเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงิน การงาน ความมั่นคง ทางกายภาพ มันจะดีขึ้นตามลำดับ แล้วก็ไม่ต้องไปเร่งรีบอะไร ในตรงนี้เนาะ สิ่งที่ไพ่ขึ้นมา อุ้ยไพ่คือแบบงดงามมากๆ จะเปิดอะไรอีกดีอะ ขอไพ่แนะนำแล้วกันเนาะ ไพ่แนะนำสำหรับ คนที่เข้ามาชมคลิปทุกๆคนนะคะ อ่ะ แล้วก็ใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ เฟิร์สแปะช่องทางการติดต่อไว้ด้านล่างแล้ว แล้วก็มีคอร์ส เรียนออนไลน์นะคะ สองวัน คอร์สจิตวิญญาณ แล้วก็คอร์สอ่านไพ่ นะคะ ดูรายละเอียดได้เลย แอดไลน์ แล้วก็เข้าไปดูรายละเอียดได้เลยนะคะ ไหนขอดูคำแนะนำหน่อยค่ะ คำแนะนำให้กับ ทุกๆคนที่เข้ามาดูคลิปเฟิร์สนะ เจ็ดดาบ Queen ครับ ไอ้ King ครับ ว้าว The Magician เบิ้ลเลยเห็นไหม คุณต้องโชว์ศักยภาพ คุณต้องดึงอูหูมาสิเก้าดาบ double เก้าดาบ double The Magician เออ มันติดอยู่ไม่ไม่เท่าไหร่เนาะ โอ้ยมี Tower ขึ้นด้วย เดี๋ยวมาดูซิ มันจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลง มันต้องเปลี่ยนแปลง อ่า โอเค คำแนะนำแบบ โอ้โห ดุเดือดมากทุกคน ไม่รู้ว่าวันนี้เฟิร์สเชื่อมกับพี่ไพ่ได้ไหม ทำไมมันแบบออกมา จริงๆมันก็ไม่ย้อนแย้งนะ มันก็สามารถอ่านได้เหมือนกัน เหมือนแบบบางทีคนอาจจะไปติดกับดักของความคิดอะ เออ จริงๆเหมือนแบบมันไม่มีอะไรเลยอะ เออ สิ่งที่มันเกิดขึ้นอะอาจจะต้องจบกับบางสิ่งบางอย่าง มีเรื่องให้ต้องจบก็ได้ แต่อาจจะเฟิร์สคิดว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับความคิดของคุณอะที่แบบจริงๆแล้วอะปัญหามันไม่ได้แบบอะไรมากมายเลย เออ มันแบบ คือมันสามารถแก้ไขได้แล้วคุณผ่านมันไปได้ในทุกๆเรื่อง อืม แต่เหมือนอาจจะไปติดกับดักในความคิดหรือภาพมายา ภาพลวงตาต่างๆ ที่แบบคุณสร้างขึ้นมาเอง คุณเป็นคนเหมือนปิดกั้นตัวเองเห็นไหม ใบเนี้ย เก้า เอ้ย แปด แปดดาบเนาะ แล้วก็เอาผ้ามาพันตาตัวเองไว้ เหมือนแบบมัดตัวเองไว้อะ อืม ทั้งๆที่มันไม่มีอะไรเลย ความสงบจะช่วยได้ การที่คุณเหมือนแบบคอยทบทวนตัวเอง หายใจจับลมหายใจอยู่กับปัจจุบันขณะ ปัจจุบันขณะก็คือไม่คิดถึงเรื่องอดีต พยายามถ้าคิดก็แค่ให้รู้ทัน รู้ทันความคิด รู้ทันอารมณ์ตัวเอง ตอนนี้ตัวเองคิดอะไรอยู่ คอยสิ่งที่ทุกคุณต้องเฝ้าระวังมากที่สุดคือความคิด แล้วก็เดินออกจากอะไรที่มันไม่โอเคอ่ะ เหมือนคุณต้องแบบ เหมือนถ้าเกิดคุณรู้แล้วว่าสิ่งสิ่งนี้มันจะนำพาให้คุณไปเจอกับความเจ็บปวดหรือ หรือสิบดาบหรืออะไรก็ตามอ่ะ ทำอะไรที่ทำให้คุณเครียดอ่ะ ให้คุณดึงดาบออกมา เออ ดึงออกมาก่อน เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะ ตัดเล็กเพื่อรักษาใหญ่ ถูกไหม อะไรตอนนี้ที่มันแบบยังดึงออกมาได้ ยังถอนตัวออกมาได้ ถอนออกมาเลย อืม ด้วยความที่ มันมีความที่ เหมือนคุณต้องใช้ความนิ่งด้วยหรือเปล่า หรือหลายๆคนอาจจะเป็นแม่หมอก็ได้นะเป็นแม่หมอ เป็นนักเยียวยา เป็นหมอ เป็นครู เป็นพยาบาล เป็นอะไรได้หมดเลยอ่ะ อืม แล้วก็ มันจะมีความที่คุณต้องดึงศักยภาพ ดึงพรสวรรค์ตัวเองมา ตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครที่ฟังอยู่เนาะ มีการที่คุณจำกัด จำกัดพรสวรรค์ จำกัดศักยภาพตัวเองอยู่ ตรงเนี้ยต้องปลดเหมือนกัน มันมีอะไรที่ต้องปลดเหมือนแบบ ถ้าสมมติว่าก่อนหน้านี้คุณโฟกัสเรื่องของคนอื่น หรือเรื่องราวภายนอกมากเกินไป มันถึงเวลาที่คุณต้องกลับเข้ามาทบทวนตัวเอง จริงๆแล้วนะคะ แล้วก็เคลียร์เรื่องความเครียด เครียดเรื่องอะไร ลองมาหาเหตุแห่ง เอ่อ สาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ มันเกิดขึ้นเพราะอะไร ความเป็นมาที่มันแบบคุณมาเครียดแบบเนี้ย เพราะอะไร สุดท้ายแล้วคุณจะผ่านมาไปได้ แก้ไปได้ ขอแค่อย่าหลีก อย่าหนีมันนะคะ เผชิญกับสิ่งที่เป็น แล้วก็ดูซิว่าแก้ไปทีละจุดว่าตรงไหนอะ ตรงไหนที่ฉันติดอืม ถามตัวเอง เดี๋ยว เดี๋ยวพอคุณแบบสมองโล่งๆเนาะ มีความที่สมองโล่งๆ หรืออะไรเงี้ย มันจะมีปิ๊งแวบ มันจะมีความคิดหรือไอเดียอะไรต่างๆ เด้งเข้ามา แล้วคุณจะผ่านมัน คุณจะแก้ไขมันไปได้ แล้วก็ถ้าใครรู้สึกเฮ้ยตอนนี้ฉันแบบไม่ได้เก่งอะไร ฉันแบบว่าเหมือนจะต้องเรียนรู้อะไรอีกมากมายเลย นั่นแหละค่ะ เนี่ยคุณเรียนรู้อะไรได้อีกมากมาย แล้วคุณจะพบพรสวรรค์ อะไรที่ไม่เคยลอง ให้ลอง อืม อย่าเพิ่งไปบอกว่าฉันไม่ ฉันไม่ถนัด ฉันไม่เก่งลองทำเล่นๆดูก็ได้นะคะ ลองฝึกลองเรียนรู้กับมันก่อน อย่าเพิ่งไปจำกัดว่าฉันไม่เก่ง เพราะว่าเนี่ยเห็นไหม คุณมี infinity บนหัว แล้วมันขึ้นเด้งมา มันเบิ้ล มันเบิ้ลมา อืม แต่หลายคนคือมีพรสวรรค์อะ มีของเก่าของเดิม มีสติปัญญา มีปฏิภาณไหวพริบในการแบบใช้ชีวิตมากๆนะคะ อาจจะช่วงนี้อาจจะมีแบบความเครียดคิดมาก มีปัญหาอะไรเข้ามาหรือเปล่า เล็กๆน้อยๆ หรืออาจจะมากก็ได้ อันนี้เฟิร์สก็ไม่อยากไปก้าวล่วงเนาะ ก็คือมัน มันแก้ไขได้ เพราะบางทีอะความคิดของเราอะ มัน มันฆ่าเรา เออ เหมือนเราไปชอบไปปรุงแต่ง ทั้งๆที่ปัญหาจริงๆ ถ้าลองแก้ไปทีละจุดทีละจุดอะ คุณผ่านมันไปได้อย่างแน่นอน เพราะว่าที่ผ่านมาคุณผ่านมันมาเยอะอะ คุณเจอเรื่องราวอะไรมา มามากมาย คุณมีความเป็นผู้นำด้วยนะคะ ก็สุดท้ายแล้วคุณจะเคลียร์ได้ แล้วก็อันนี้เฟิร์นไม่รู้ว่าเขาบอกอะไร อาจจะเรื่องของโปรเจกต์ที่คุณจะทำหรือเปล่า มีหลายอย่าง แต่ให้แบ่งมาสักอย่างหนึ่งก่อน เลือกมาสักอย่างหนึ่ง ใส่พลังงานไปกับสิ่งสิ่งนั้นอย่างหนึ่งก่อน เพราะว่าถ้าเกิดคุณแบบทำหลายๆอย่างสุดท้ายแล้วมันจะแบบเหมือนแบบมันจะสับสนน่ะ อืม เพราะฉะนั้นแบบตอนนี้จะทำอะไรอะ ลองแก้ไปทีละอย่างก็ได้ หรือถ้าเกิดจะกำลังจะสร้างอะไร จะทำโปรเจกต์หรืออะไรก็ตาม ทำสักหนึ่งอย่างก่อน เออ ทำสักหนึ่งอย่างก่อน หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือการที่เหมือนคุณอยากได้อะไรมากมายตอนเนี้ย เหมือนให้ซื้อของที่จำเป็นก่อน อืม อย่าเพิ่งฟุ่มเฟือยนะคะ มันก็จะเป็นผลดีกับทุกๆคนมาก แล้วก็ถ้าก่อนหน้านี้คุณมีความที่แบบมันเหนื่อย มันหมด passion มันท้อหรืออะไรเงี้ย passion คุณจะขึ้นมา ไอเดียต่างๆคุณจะขึ้นมา อาจจะต้องมีการแบบอยู่กับตัวเอง เอ่อ หรือการที่แบบศึกษาอะไรเพิ่มเติม เออ ศึกษาอะไรเพิ่มเติมในสิ่งที่คุณแบบทำ ในสิ่งที่คุณรู้ แล้วก็ เอ่อ เปลี่ยนเขาเรียกอะไร เปลี่ยนวิธีคิดอะ จากที่คุณจะไปโฟกัสเรื่องเงินเนาะ ให้โฟกัสสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ เออ อะไรก็ได้ที่แบบสมมติโปรเจกต์เนี้ยคุณทำแล้วมันจะเกิดประโยชน์อะไร หรือแบบใครที่เป็นทำธุรกิจอยู่อะ อืม เหมือนกับหรือกำลังจะเริ่มทำธุรกิจ ให้มุ่งเน้นไปที่ประโยชน์ เออ หรือเขาเรียกว่าอะไรอะ อืม ประโยชน์ของผู้บริโภคเหรอ สมมติเป็นอะไรก็ตามแบบประโยชน์ก็คือยังไงอะ เหมือนคุณ คุณให้คุณความคิดของคุณอะ อย่างเช่นคือ เอ่อ อะไรดีอะ เสื้อผ้า สมมติมีคนขายเสื้อผ้า เออ คุณก็ให้เปลี่ยน mindset ไปเป็นแบบว่า ฉันขายเพื่อที่จะ เอ่อ ให้ผู้คนได้ เขาเรียกอะไร ให้ผู้คนได้เหมือนแบบแต่งตัวเพื่อที่จะไปแสดงศักยภาพนู่นนี่นั่นมันแบบ อันนี้มันค่อนข้างละเอียดไปนิดนึงเนาะ หรือไม่ก็เป็นเกี่ยวกับโภชนาการ เออ เป็น เป็นคนให้ความรู้เกี่ยวกับด้านเรื่องอาหารโภชนาการหรืออะไรต่างๆ การออกกำลังกาย เทรนเนอร์ หรือเป็นครูเป็นหมอเป็นอะไรได้หมดเลยที่มันเป็นประโยชน์ อืม ตรงเนี้ยพูดเลยว่ามันจะเสริม มันจะเสริมอะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไปเน้นแบบว่าคิดแบบว่าฉันทำสิ่งเนี้ยเพื่อเงิน อ่ะ อันนี้เออ พูดแบบนี้ตั้งนานน่าจะเข้าใจแล้วเนาะ คือถ้าเกิดว่าคุณเน้นไปที่แบบฉันทำสิ่งเนี้ยเพื่อเงินเท่านั้น สุดท้ายแล้วคุณจะมีเรื่องราวให้ต้องแบบมาคิดมากมาปวดหัว แต่เมื่อไหร่ที่คุณแบบฉันทำสิ่งเนี้ยเพื่อที่แบบฉันจะได้ช่วยเหลือผู้คน อาจจะเป็นประโยชน์ต่อผู้คนอะไรเงี้ยด้วยอ่ะ อืม พวกทางกายภาพมันจะตามมาเอง ประมาณนี้ค่ะทุกคน แล้วจะเปิดอะไรอีกดี เพิ่งสิบเจ็ดนาทีเอง อ่า โอเค เปิดเป็นไพ่ Oracle เนาะว่าไพ่ Oracle นี้อยากจะแนะนำอะไรทุกคนเพิ่มเติมนะคะ ไพ่อยากแนะนำอะไรทุกๆคนเพิ่มเติม Invite เหรอ Invite peace Ask for help Clear away all energy เดี๋ยวเฟิร์สขอดูหนังสือแป๊บนึง Invite Invite peace เฟิร์สคิดว่าน่าจะเกี่ยวกับเหมือนแบบความสงบ แบบสันติภาพอะ เกี่ยวกับเรื่องของสันติภาพเหรอ สันติอะ อืม สันติคือทางออกทุกคน ถ้าตอนนี้มันแบบว้าวุ่นใจหรืออะไรต่างๆนานา เหมือนอาจจะต้องใจเย็น ต้องแบบใช้ความสันติ ใช้ความแบบ เออ ใช้ให้มันเป็น มันคือทางออกอะ ความสงบ ความสันติอะนะคะ คุณจะแก้ไขปัญหาได้ ประมาณนั้น <laughs> งงๆ เออเอออยู่เด้อ ต่อไปค่ะ ใบที่ยี่สิบสาม Ask for help Ask for help มันแปลว่าแบบคำถามเหรอ ถามเพื่อการช่วยเหลือ หรือเปล่า เป็นไงล่ะ แม่หมอ แป๊บนึงนะคะทุกคน น่าจะประมาณนั้นนะ เหมือนแบบ เหมือน ถามเพื่อการช่วยเหลือ เหมือนแบบว่าถามตัวเองอะ เฟิร์สมองว่าอันเนี้ยน่าจะถามภายในตัวเอง ถามครูรู้ประจำตน ถามแบบภายใน เชื่อมต่อกับภายใน อาจจะแบบนั่งสมาธิเข้าไปลงลึกเพื่อความชัดเจน อ่ะ เออ เหมือนแบบถามตัวเองเพื่อความชัดเจน คือคุณอะเป็นคนที่แบบมีทุกอย่างแล้ว ไม่ว่าจะเป็นความรู้ปัญญาหรืออะไรต่างๆนานา ทุกอย่างมันจะปิ๊งแวบขึ้นมา เมื่อคุณแบบถามตัวเองไม่ต้องไปหาจากที่ไหนเลย ในตัวคุณมีทุกอย่างอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ clear away from energies clear away from energy เหมือนประมาณว่าแบบเหมือนเคลียร์พลังงานของคุณอะ เคลียร์พลังงานลบ อืม เฟิร์สเข้าใจแบบนั้นนะ ประมาณว่า energy เก่าๆอะ ตัวตนเดิมๆ อยู่เสมอ เดี๋ยวนะ เพื่อความ เพื่อความชัวร์ ดูคำแปลดีกว่า แล้วคือเฟิร์สก็หาไม่เจอไง อืม หาไม่เจอสรุป ไม่ได้จดหรอ Clear away from energy ก็ประมาณว่าแบบเหมือนได้เคลียร์ energy เก่าๆของคุณอยู่เสมอ เหมือนชำระล้าง อย่างเช่นไป grounding ไป เอ่อ ไปอยู่ใกล้น้ำในบางคนเนาะ ในบาง energy ในที่เนี้ย คือเหมือนคุณได้อยู่ใกล้ๆน้ำ หรือไปแช่น้ำ อาบน้ำเย็นๆ อยู่ในพื้นที่เย็นๆ ก็ทำให้ช่วย เอ่อ คิดงานออก บางคนแบบชอบ เอ่อ ไอเดียผุดขึ้นมาตอนที่ช่วงคุณอาบน้ำ สมองโล่งๆ ก็ได้นะคะ เหมือนแบบเป็นการเคลียร์พลังงานลบๆ หรือเก่าๆ หรือการที่แบบเหมือน พลังงานเดิมๆ ตัวตนเดิมๆของคุณอะ อืม เอ่อ อะไรที่มันเป็นอัตตา หรือความเครียด energy ของพลังงานลบ พยายามเคลียร์ออกนะคะ เพื่อที่จะ อืม มีไอเดียใหม่ๆ หรือแก้ไขปัญหาอะไรได้ ก็ประมาณนี้นะคะ จะเปิด อ่า อีก แล้วก็จะเปิดเป็นไพ่สำหรับนี้ค่ะ Spiritual Card นะคะ มาดูสิว่า ไพ่อยากจะแนะนำอะไร อย่าผลักไสความทุกข์ที่เธอกำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้ เพราะมันกำลังทำให้เธอเติบโตทางจิตวิญญาณ อันนี้ใช่เลย ต้องเข้าไปดู เข้าไปรู้ว่าทุกข์จากอะไร เพราะอะไร สุดท้ายแล้วคุณจะเข้าใจทุกอย่าง คุณจะผ่านมันไปได้ พาเด็กน้อยในตัวเธอไปเล่นบ้างสิ ใช่เลย เหมือนคุณต้องแบบ เหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไปผ่อนคลาย รีแลกซ์บ้างนะคะ แบบปล่อยให้ตัวเองได้มีความสุข ได้สนุกบ้าง อืม เพราะว่าสิ่งที่ไพ่มันขึ้นมา สิบ สิบไม้เท้าเหมือนคุณแบกอะไรไว้มากมาย อาจจะมีความกดดันตัวเองมากเกินไปด้วย เหมือนบางทีก็ต้องแบบ enjoy กับชีวิตในระหว่างทาง เหมือนคุณต้องมีความสุขไปด้วยอะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณแบบเคร่งเครียดในระหว่างการใช้ชีวิตอยู่ตลอดอะ อืม สุดท้ายปลายทางมันก็แบบ มันก็ไม่มีความสุขอะ เผลอๆแบบไม่รู้ว่าเราอะเนาะจะตายกันวันไหน อืม ก็คือแบบมีความสุขให้ได้มากที่สุด เพราะว่าเวลา เวลาเรามีความทุกข์หรือมีความเครียดอะ มันเหมือนจะสร้างพันธะต่อต่อไปอะ อืม นะคะ สร้างพันธะต่อๆไปให้กับตัวเองอะเออ เพราะฉะนั้นแบบมีความสุขกันเถอะทุกคน enjoy กับชีวิต แม้จะเป็นสิ่งเล็กๆที่แบบคุณตื่นมาอย่างเงี้ย อะไรที่ทำให้คุณยิ้มได้อะ อะไรบ้าง มีข้าวให้กิน คุณได้กินอาหารที่อร่อยๆ หรือแบบมีข้าวแค่มีข้าวเนาะ มีที่อยู่ตื่นมาแบบเอยเออ มีที่อยู่ มีงานให้ทำอะไรเงี้ย ก็ เหมือนแบบค่อยๆนี่ไป แต่ถ้าแบบไปกดดันมากเกินไป มีแต่ความเครียดคิดมากกดดันตัวเองอะไรเงี้ย มันก็จะแบบไม่ดีอะเนาะ สุขภาพมันก็จะยิ่งแบบย่ำแย่ด้วย เพราะว่า อ่า ถ้าเกิดว่าภายในคุณดีอะ ภายนอกมันดีไปด้วย ทางกายภาพความมั่นคงต่างๆ มันจะ เอ่อ ขยับไปด้วย แต่เมื่อไหร่ที่ข้างในคุณมันมีแต่ความเครียด กดดัน แบกนู่นนี่นั่น แบกภาระต่างๆ ความรู้สึกของผู้อื่นไว้คนเดียว มันหนักเปล่าๆ และอีกอย่างหนึ่งมันจะส่งผลต่อกายภาพต่อร่างกายคุณด้วย ไม่ว่าจะเป็นแบบ เอ่อ ความเจ็บป่วยต่างๆ โรคต่างๆ ผิวหนังเอย อะไรเอย สิวเสวเนี่ย มันมาจากความเครียด มันมาจากภายใน คุณต้องลองสังเกตตัวเองให้ดีว่า คุณเจ็บป่วยในเรื่องใดบ้าง อืม มันมีแบบตอนนี้ร่างกายตรงไหนมันไม่แข็งแรง อะไรเงี้ย ก็ลองปรับที่ภายใน แล้วภายนอกจะเปลี่ยนจริงๆ อันนี้เฟิร์สขอ confirm นะคะ ต่อค่ะ มั่นใจในตัวเองหน่อย อา อันนี้จริง ทุกคนเฟิร์สเข้าใจนะ จริงๆอะทุกคนเป็นคนที่มีความมั่นใจอยู่แล้ว เป็นคนที่แบบมีความเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเองอยู่แล้ว แต่ด้วยสถานการณ์ต่างๆที่ผ่านมาหลายๆคนเจอปัญหาหรือเจออะไรที่มันเข้ามาแตกต่างกันมากน้อยอะไรก็ ต่างๆนานาว่ากันไป แต่ถึงมันถึงเวลาที่แบบเหมือนคุณต้องดึงมาแหละ ในยุคยุคนี้ถ้าเกิดว่าแบบเหมือนยังมีความกลัวความไม่มั่นใจในตัวเอง ความแบบที่เราไม่เชื่อมั่นในตนน่ะ อืม มันจะทำให้แบบ ปิดกั้นศักยภาพ ปิดกั้นพรสวรรค์ที่คุณมีอ่ะ เออ เฟิร์สจะบอกว่าคุณเป็นคนที่มีของอ่ะ มีจริงๆ มีของเก่าของแก่ด้วย อืม เพราะฉะนั้นแบบ เปลี่ยนปัญหา เปลี่ยนอุปสรรคต่างๆให้เป็นปัญญา อืม เนาะ ลองสังเกตลองดูดีๆว่าสิ่งสิ่งเนี้ย หรือสิ่งที่มันมากระทบความรู้สึกอารมณ์ของคุณ สิ่งที่มันมาทำให้แบบ คุณแบบสะดุดหรืออะไรอย่างเงี้ย ไม่ราบรื่นอะ กำลังสอน เรื่องนี้กำลังสอนอะไร เรื่องนี้มีประโยชน์อะไรกับคุณ มันทำให้คุณได้เติบโต มันทำให้คุณได้นู่นนี่นั่น ลองจดลองเขียนออกมาก็ได้ เนี่ย แล้วมันคุณจะแบบ แล้วเนี่ยมันเหมือนเป็นการเปิดทาง เป็นการเปิดโอกาสอะไรต่างๆเข้ามาด้วย สิ่งสิ่งเดียวที่แบบคุณควรมีคือความเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเอง สิ่งสิ่งแรกเลยที่ต้องคำนึงอะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวอะไร ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจยังไงอะ มันคือเส้นทางที่คุณจะได้เติบโต และก้าวไปอย่างแบบดีขึ้นอะ อืม ไม่มีผิดไม่มีถูกนะทุกคน อ่ะ สุดท้ายแล้วกันเนาะ เธอจะกลัวความสูญเสียไปทำไมในเมื่อไม่มีอะไรเป็นของเธอเลย ทั้งร่างกายนี้สุขแล้วก็ทุกข์นี้ก็ไม่ใช่ของเธอ จริง อันนี้เรื่องจริงทุกคน ไม่ว่าจะเป็นความสุข ความทุกข์ หรือตัวตนของเรา หรือสิ่งของ หรือคนรัก ไม่มีอะไรเป็นของเราเลย เรายืมเขามา เรายืมโลกนี้ใช้เนี่ย เรามาอยู่บนโลกเนี้ย เรายืมทุกๆสิ่งทุกๆอย่างอยู่ ไม่ว่าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้เงินทอง แค่แบบเหมือนแบบ เราตอนนี้มันคือมันถึงเวลาที่เราต้องต้องสำนึกรู้คุณพระแม่ไกอาหรือโลกใบนี้ที่เราอยู่นะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตยังไงให้แบบดีที่สุดมีคุณค่ามากที่สุด แล้วในตัวคุณนะที่เฟิร์สต้องพูดอย่างนี้เพราะว่าคุณเป็นคนที่เนี่ยมันขึ้นมา The Magician สองใบเห็นไหม พรสวรรค์ของคุณอะ มันมันทำอะไรได้มากกว่านี้อืมแล้วมันสามารถสร้างประโยชน์ แล้วจากที่เฟิร์สดูอ่ะคุณมีจิตที่เมตตามากๆ มีความคิดที่อยากช่วยเหลือผู้คน แต่ว่าในตอนเนี้ยเหมือนคุณจะต้องเหมือนขัดเกลาตัวเอง สิ่งใดที่ติดอยู่ความเศร้าเสียใจเข้าไปเผชิญกับมัน เข้าไปคุยเข้าไปเจอเขาในตัวตนข้างในของคุณที่มันเคยผ่านความเจ็บปวด ผ่านความผ่านภาระผ่านความหนักหน่วงมากมายอืมแล้วก็ให้รู้เสมอว่าความทุกข์ต่างๆ หรือความสุขอะไรก็ตามอ่ะคนเรามักจะปรุงแต่งไปเพิ่ม หรือเราจะทุกข์จากความคิดของเราเองนั่นแหละ บางสิ่งบางอย่างที่มันแบบแก้ไขอะไรไม่ได้ ที่มันหนักหน่วงก็ปล่อยวางนะคะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ